สวัสดีจ้า คลิปนี้จะพามาดูติดกระเป๋าแขนค่ะ กระเป๋าเสียบปากกามาดูกันเลยค่ะ เย็บปากกระเป๋าแขนก่อนค่ะ นี่ก็คือแขนเสื้อเราจุดไว้แล้วค่ะ ก็จะเอามาติดกระเป๋า เป็นกระเป๋าเสียบปากกาค่ะ อันนี้กระเป๋าแขนเสียบปากกา ชิ้นเล็กๆก็จะติดยากหน่อยค่ะ งานชุดนี้มีกระเป๋าเสียบปากกา ขอบคุณผู้รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจที่รับชมคลิปค่ะ นี่คือกระเป๋าแขนค่ะ แล้วก็จะมาติดตรงกลาง มาย้ำตรงกลางด้วยค่ะ หนึ่งเส้น แบ่งครึ่งกลางค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ มาดูตัวต่อไปค่ะ เย็บปากแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาติดใส่แขนเสื้อค่ะ อันนี้เป็นแขนเสื้อโปโลมีกระเป๋าปากกาค่ะ เราจุดไว้ตัวเสื้อก่อนค่ะ ติดยากค่ะ มันชิ้นเล็ก เป็นกระเป๋าแขนเสื้อ เสื้อโปโลมีที่เสียบปากกา ก็จะติดกระเป๋าอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าทำเป็นแล้วก็ไม่ยากค่ะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ เป็นอาชีพอยู่แล้วค่ะ อาชีพเย็บผ้าต้องทำได้ทุกอย่าง ออกมาก็จะเป็นแบบนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า